คือต่างคนต่างต่างไปทำงานอยู่ที่นั่น
หลังจากคู่รักนะคะครอบครัวนะคะทั้ง ยี่สิบสองครอบครัว
ค่ะแล้วก็ก็คือแอบชอบกัน
ที่มาเป็นสักขีพยาน
ผู้สมรสนะครับ
ก็ ชีวิตนี้ก็คงไม่มีอะไรหรอกครับ
วางสิ่งของที่ระลึกไว้ที่โต๊ะของท่านนะครับมีเจ้าหน้าที่ดูแลให้อยู่
ก็เคยจะซื่อสัตย์ต่อภรรยาคนนี้ตลอดไปครับ
มาทุกท่านนะคะก็
เขาเป็นคนขยันค่ะขยันแล้วก็แบบดูแลดี take care ดีเอาใจใส่ทุกอย่างเรื่องเล็กๆน้อยๆเขาก็ไม่เคย
ขอขอบพระคุณนะคะในส่วนของ อำเภอเมือง อำนาจเจริญและจังหวัดอำนาจเจริญทุกภาคส่วนนะคะ
ขาดตกบกพร่องเลยดูแลตลอดค่ะ
ที่ให้เกียรติพื้นที่ได้จัดงาน
ท่านนายกสมาคมการกีฬาจังหวัดอำนาจเจริญ
ก็อยากให้รักกันแบบนี้ไปนานๆครับ
ก็อยากให้เขา
สเตย์ นาภูคำครับ
อยู่ดูแลเราแบบนี้ไปนานๆแล้วก็อยากให้เขา
ได้ ออกแบบนะครับเขาเรียกอะไรนะ
ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย
โมเดลลิ่งเนี่ยครับ
จะได้อยู่คู่กับเรานานๆ
นะครับ